กินข้าวลำปะ ฮะ กินข้าวลำอยู่กะสีจันทร์ค่ะลูกเนี่ย
อืม อัน
ขนมเสี่ยงทั้งหมดนะ
คนพิการมันกำลังกลับไปที่มันนอนเนี่ยเนาะ
แล้วมันจะ แล้วมันจะ
มันเต็มไปหมดเนี่ย
อ๋อ นมหมดแล้วกะ
นี่ก็
เออเหลืออยู่แล้วนม กินเหล้าไปจะได้ห้องอะ
เป็นอย่าง
ย่างกะ
ยังเหรอ
ฮะ
อืม ยังอ่ะ
สูบบุหรี่เหรอ
อืมยังอ่ะ
อยากวะ
อืม
กินของกินห้องก็ได้กะเหล้า มันกินนั่นก็ดีที่สุด
บุหรี่มันก็อยากน้อย
ฮะ อยากเหรอ
บุหรี่
อ๋อ อยากก็อดเอากะ หลับจีนคั่วมาให้ข้านให้กินดิบ ลำคำจะเอาอย่างวะ
อืมเนาะ
ฮะ
พ่อก็
ของกินเหรอ เอาวะของกิน
นี่ของที่นี่มันก็เหลือแล้วเนี่ย
ไหน
เนี่ย
อืม หนักขึ้นอยู่ก้า
อืม
หน้าเต็มตาเต็มหมด แล้วนี่แผลมาเฮ้ยยังกินเนี่ย ฮะ
เพิ่มให้ที่
แผล
เครื่องข้างถึงเอาไป
แล้วดีแบบมองหัว
อืม
มันได้กินข้าวกันเตี่ย
อืม
อันไหนยากันนี่
ยา
กินกี่โมงอะ
สองทุ่ม
สองทุ่ม อืมแกงเออไข่พะโล้ครับ ต้มข่าไก่
อืม
ลุงแปงมาเฝ้าวันเนี่ย
พ่อว่า
อืมทำไมลุงแปงมานอนตัวเอง
นอนไหน
เนี่ยกะ
นอนได้ไหม
ได้เหรอ
มามันก็เป็นนอนจะเป็นอย่างไร
ได้ ก็เลยอ่ะ บอกให้ลุงเปิ่นฮะ
เขาอะไรก็เป็นอย่าง
อ่าน่ะกะ
เดินได้เข้าห้องน้ำได้ไม่เป็นไรแล้ว
เข้าห้องน้ำไรอย่างไร
หืม
มันเป็นอย่างไรเข้าห้องน้ำไรอย่างไร
คือจะเข้าห้องน้ำไม่ได้
ลุงกับลุงน้อยกับลุงน้อยเขา
อืม
เป็นอย่างนั้น
อ่านั่นน่ะ เรื่องของเรื่องไง
เป็นอย่างนั้น บอกว่าลุงเขาเข้าอย่างมันเดินได้ได้อย่าง
เออ ไก่ก็บอกอะ
เดินเข้าห้องน้ำยังได้
เดินได้กินได้เดินได้มันต้องเฝ้าอะไอ้บอก
อืม อืมอืม
อืม
อ่าน่ะกะเรื่องของเรื่องจะอยู่ที่น้อง
ไปมันก็บ้านมันก็โอ้มันเลย
อืมอ่ากะ แบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะ
มีสักหน่อย
มีสักหน่อย
อืม
โอเดี๋ยวไปเอามา เดี๋ยวกลับมาเมื่อไหร่มี
อันสีขาวนะ
อันสีขาว
อืมบนหัวนอนน่ะ
อ่า
มันตกลงหั่นเลยมั่วพื้นเตียงนะ
อืม อืม ได้นอน
อืม
มันต้องนอนได้นอนกะ
อืม
อืม
รถไทยไม่มีที่อยู่เหรอ
แล้วก็ขยับมาที่กันแน่
เนี่ย มันที่ห้อนเจ้ากับนี่อยู่
ขยับนี่แกแกขยับมาที่
โลกไปคนก็หัวเนี่ย
อืมอืมอืม
ห้องน้ำได้อยู่เนี่ยเป็นยังไงเนี่ย
เออ
เดินเองได้แล้วเดินได้สบาย
อ่า อ่ามันว่าเนี่ยลุงเมายาอี กลัวมันไปโต๊ะห้องน้ำ
มือนมมือยาวเนี่ยมือยา
มันตกอ่ะ
ก็ก็ไปอากะ
ฮะก่อยก้อไป
กำพงกำแพงมันก็มีอยู่
อืม ก่อยไปอะ
โอ้โหตับใจ
ที่ไก่ลูกลูกนี่ไปดิไหน
เออหน้ากะอ่ามันกลัวเป็นนักเลยเกาอีมันว่า
โอ้โห
อืม
เดี๋ยวห้องน้ำใกล้สบาย
อืม
โอ้ไปก็ถึงแล้ว เดี๋ยวมันก็เนี่ยพิการก็กระเทินไปเพื่อ
อืมอืม
เสียงเก่า
เป็นมาขายยังวะ
ไหนกัน
ซื้อหยัง
เนี่ยคือให้กองคำซ้อน
ไส้กรอก
อืมไม่เต่า
อืม
กันน้ำมันเนาะ
อืม สองหกสิบ เอออ่ะกับมีอย่างอู้สอู้สกรรมก็ได้ครับปิ๊ก
อืมยัง
อืมอืม เออ
รีบหรอก
ไปไปจะไปอันนี้ไปกาดกัน
เขาใส่บ้านพ่อลูกมันมา
เออเออเดี๋ยวกลับมาอยู่เมื่อกี้เลยสาวไหนโทรหา
ใช่ก็ เสียป้ากา
สาวมาเอวหาบ้านท่านกล้า
เช้าไหน
หัว ขับรถไปไก่ไปไก่มาบอก เออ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 